งานวิจัยใหม่ล่าสุดค้นพบว่าการใช้ Creatine ช่วยให้สมองของเรามีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้จริงๆครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงความสุดยอดของอาหารเสริมประเภท Creatine นะครับที่เราใช้ในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อกันนะครับ หลายๆคนนะครับผมรู้จัก Creatine เป็นอย่างดีนะครับ โดยที่ตัวของ Creatine ครับผมนะครับหลักๆ แล้วมันจะมีประสิทธิภาพอยู่เรื่องของการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อของเราทำให้เราสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะขณะที่เราฝึก weight training ใช่ไหมครับและทำให้เรามีพละกำลังที่เพิ่มสูงขึ้นได้ แบบที่เรียกว่าคือคุณจะมีความอึดความทนทานความแข็งแรงเนี่ยนะครับผมผ่านการใช้ Creatine นั่นเองครับแต่ในงานวิจัยในยุคปัจจุบันครับหลายชิ้นเลยทีเดียวครับผมค้นพบว่าการใช้ Creatine โมโนไฮเดรตเนี่ยนะครับผมช่วยทำให้สมองของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น ประมวลผลได้ดีขึ้น และที่สำคัญเลยคือมีความจำที่ดีขึ้น ซึ่งเนื้อหาของงานวิจัยจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าครับผม
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
อย่างแรกครับอยากให้ทุกคนเข้าใจในส่วนของสรีระร่างกายของมนุษย์ของเราก่อนครับร่างกายของมนุษย์ของเราครับผมนะก็จะประกอบไปด้วยอวัยวะภายในกล้ามเนื้อสมองนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้คือเรื่องของสมองใช่ไหมครับรู้หรือไม่ว่าสมองนะครับต้องใช้พลังงานเหมือนกันในเรื่องของการที่ทำให้เราเนี่ยนะครับมีความรู้สึกนึกคิดทำให้เราต้องประมวลผลทำให้เราต้องมีความจำครับผม สมองต้องใช้พลังงานเยอะนะครับโดยในที่นี้นะครับผมสมองกินพลังงานในร่างกายของเราเนี่ยสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับที่ทำให้ตัวของฟังก์ชันของสมองของเรามันมีประสิทธิภาพครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ขาดสารอาหารหรือว่าได้รับพลังงานน้อยเกินไปครับสมองก็จะได้รับผลกระทบกระเทือนด้วยทำให้คุณมีความคิดที่แย่ลงความจำไม่ค่อยดีหลงหลงลืมลืมคิดอะไรไม่ค่อยออกครับนี่คือเป็นสาเหตุว่าทำไมคนที่ diet เป็นแบบหนักๆนะครับผมถึงคิดอะไรไม่ค่อยออกแล้วรู้สึกว่าสมองโง่ไปชั่วคราวนะครับผมเนื่องจากว่าสมองมันก็ต้องใช้พลังงานด้วยเช่นกันโดยในสมองของเราครับผมก็ต้องการ Creatine ด้วยเช่นกันครับซึ่งโดยหลักๆแล้วครับผมร่างกายของเราจะสามารถสร้าง Creatine ขึ้นได้เองครับผมผ่านกรดอะมิโนสามตัวครับไกลซีนเมทิโอนีนแล้วก็ตัวของ แอล อาร์จีนีนครับโดยที่กรดอะมิโนทั้งสามตัวนี้ครับผมเมื่อมันผสมรวมกันครับมันจะกลายเป็นตัวของ Creatine ในร่างกายของเราครับแต่ในงานวิจัยได้ศึกษาและค้นพบว่าการใช้ supplement ในรูปของ Creatine โมโนไฮเดรตครับผมจะช่วยเพิ่มในสัดส่วนของ Creatine นะครับในร่างกายของเราทำให้ตัวของร่างกายของเราเนี่ยผมมี Creatine สามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับสูงขึ้นถึง ห ห้าสิบ เท่านะครับ ห้าสิบ เท่าครับ มันเลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมเวลาที่เราใช้ Creatine แล้วเรามีความจำที่ดีขึ้น และสมองของเราก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมเนื่องจากว่าตัวของ Creatine ครับไปช่วย support เรื่องของพลังงานที่เราใช้กับสมองของเรานั่นเอง โดยเนื้อหาหลักๆในงานวิจัยครับผมค้นพบว่าตัวของ Creatine โมโนไฮเดรตครับผมช่วยลดอาการอ่อนล้าให้กับสมองของเราได้ดีกว่าอาหารชนิดอื่นๆ ที่เรากินในชีวิตประจำวันครับผมและที่สำคัญเลยคือพอเวลาที่สมองของเราสามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วครับ การที่มันจะทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ การที่มันจะต้องถูกใช้งาน การที่มันจะต้องจดจำ การที่มันจะต้องมีการประมวลผลครับผมก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้น จากการที่ตัวของสมองมีตัวของ Creatine เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับผม โดยในงานวิจัยของ Nutrition Review นะครับผมซึ่งเป็นงานวิจัยที่เขาทำการทดลองนะครับโดยเอาตัวของ Creatine ครับผมนะครับไปใช้กับกลุ่มคนที่เป็นคนชราครับ โดยที่กลุ่มอายุนะครับผมจะอยู่ที่ หกสิบหก จนถึง เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับ โดยที่คนกลุ่มนี้นะครับผมเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับใช้เพียงแค่ Creatine เพียงอย่างเดียวครับผมผลของงานวิจัยค้นพบว่ากลุ่มคนที่อายุ หกสิบหก ถึง เจ็ดสิบสี่ ปีนะครับกลุ่มที่ใช้ Creatine ครับผมจะมีความจำและการประมวลผล และมีสภาพอารมณ์ที่ดีกว่ากลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนอายุเดียวกันคือ หกสิบหก จนถึง เจ็ดสิบสี่ ปี ที่ไม่ใช้ Creatine หรือว่าใช้ตัวของยาปลอมนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับตัวของงานวิจัยก็เลยฟันธงมาอย่างชัดเจนเลยว่าตัวของ Creatine โมโนไฮเดรตนะครับผมมีผลดีต่อสุขภาพของสมองของกลุ่มคนที่สูงอายุด้วยเช่นกันนั่นเองครับแล้วลองคิดดูนะครับผมในงานวิจัยเนี่ยนะครับถ้าเป็นงานวิจัยที่มันมีประสิทธิภาพครับผมนะครับก็คือจะต้องเป็นงานวิจัยที่ถูกจัดทำขึ้นกับกลุ่มคนที่สูงอายุครับเนื่องจากว่ากลุ่มคนที่มีอายุที่เยอะเนี่ยครับผมจะมีการตอบสนองต่อสารอาหาร มีการตอบสนองต่อการออกกำลังกาย หรือว่ามีการตอบสนองต่อการทดลองเนี่ยนะครับผมที่น้อยกว่ากลุ่มคนที่เป็นคนหนุ่มสาว หรือว่ากลุ่มคนที่เป็นคนวัยรุ่นครับถ้าคนแก่นะครับผมถ้าคนอายุเยอะนะครับใช้ตัวของ Creatine แล้วมีประสิทธิภาพนะครับผมเขามีความจำที่ดีขึ้นนะครับมีสภาพอารมณ์ที่ดีขึ้น และมีการฟื้นตัวของสมองที่ดีขึ้น มีการประมวลผลที่ดีขึ้น สามารถมีกิจกรรมนะครับผมที่เกี่ยวกับสมองที่ดีขึ้นครับผมคนรุ่นรุ่นอย่างเรานะผมไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยหนุ่ม วัยกลางคนวัยสาวครับก็สามารถที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการใช้ Creatine ในเรื่องของสมองเช่นกันครับแต่ถ้างานวิจัยนี้ยังไม่สะใจคุณครับผมมีอีกงานวิจัยหนึ่งมานำเสนอครับเป็นงานวิจัยของ Experimental Gerontology ครับผมครับซึ่งเป็นงานวิจัยที่ว่าด้วยเรื่องของการวัดผลสติปัญญา แล้วก็ความเป็นเหตุเป็นผลของกลุ่มคนที่เข้าทำการทดลองครับโดยที่จำนวนของคนที่เข้าทำการทดลองครับผมมีทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเอ็ด คนครับโดยที่งานวิจัยนี้ครับผมเป็นการรีวิว หก งานวิจัยด้วยกันครับโดยที่ผลของงานวิจัยครับพบว่าตัวของ short term memory ครับผมก็คือหน่วยความจำระยะสั้นนะครับของคนที่เข้าทำการทดลองครับผมมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นนะครับพูดง่ายๆว่าคุณสามารถจดจำอะไรได้เร็วขึ้นนะครับผมในช่วงระยะเวลาอันสั้นจากการใช้ตัวของ Creatine นั่นเอง และที่มันเหนือไปกว่านั้นครับผมคือกลุ่มคนที่เข้าทำการทดลองที่ใช้ตัวของ Creatine ครับผมจะมีแนวคิดและก็มีความคิดที่มีความเป็นเหตุเป็นผลเพิ่มมากขึ้นมีความ logical เพิ่มมากขึ้นพูดง่ายๆนะครับคือถ้าเกิดว่าใช้ตัวของ Creatine แล้วครับผมนะครับประสิทธิภาพของสมองของเรา มันจะดีขึ้น มันจะมีความจำที่ดีขึ้นนะครับผมและเราสามารถคิดเป็นเหตุเป็นผลได้มากขึ้นเนื่องจากว่าร่างกายของเราสามารถประมวลผลได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับผมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าฟันธงตรงนี้ครับผมก็บอกได้เลยว่านอกเหนือจากเรื่องของการออกกำลังกายนะครับผม Creatine ยังช่วยเกี่ยวเรื่องของพลังสมองของเราด้วยครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับเพียงแค่ Creatine อย่างเดียวนะครับก็ไม่เพียงพอนะครับผมคุณจำเป็นจะต้องทานอาหารที่ดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโปรตีนนะครับวิตามินแร่ธาตุไขมันดีคาร์โบไฮเดรตพวกนี้ครับผมก็จะช่วยทำให้ฟังก์ชันของสมองของคุณมีประสิทธิภาพสูง และถ้าเกิดว่าคุณเสริมเข้าไปด้วยการใช้ Creatine โมโนไฮเดรตครับผมก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะผมมีสมองที่ดีขึ้นครับซึ่งหลายคนถามว่าแล้วปริมาณของการใช้นะครับสำหรับคนที่ไม่ออกกำลังกายเนี่ยนะครับควรต้องใช้เท่าไหร่เพื่อให้สมองของเราดีขึ้นครับในงานวิจัยพบว่าปริมาณของการใช้ Creatine เพื่อให้สมองของเรามีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับผมอยู่ที่ สามถึงห้า กรัมต่อวันครับแต่ถ้าเกิดเอาดีๆนะครับผมคือ ห้า กรัมต่อวันเนี่ยนะครับจะเป็นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับคนที่ออกกำลังกายด้วยเช่นกันครับทำให้คุณมีพละกำลังที่แข็งแรงขึ้นนะครับผมมีการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อที่ดีขึ้น และที่มันเหนือไปกว่านั้นคือมันช่วยทำให้คุณมีสมองที่ดีขึ้น มีความจำที่ดีขึ้น มีการประมวลผลที่ดีขึ้น และมีเหตุมีผลเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับโดยหลายคนถามว่าแล้ว Creatine ประเภทไหนที่มีผลดีที่สุดต่อสมองของเราครับซึ่งตัวของ Creatine เนี่ยนะครับจะมีอยู่ สาม อย่างหลักๆด้วยกันครับหนึ่งคือตัวของ buffer Creatine นะครับสองคือตัวของ Creatine hydrochloride นะครับและ สาม คือตัวของ Creatine monohydrate ครับผมในงานวิจัยนะครับค้นพบว่าตัวของ Creatine monohydrate มีผลดีต่อสมองมากที่สุดนะครับผมเช่นเดียวกับตัวของกล้ามเนื้อของเราที่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการใช้ตัวของ Creatine monohydrate ด้วยเช่นกันครับผมดังนั้นนะครับบทสรุปตรงนี้คือคุณจะไม่ใช้ Creatine ก็ไม่เป็นไรครับเพียงแค่คุณได้รับสารอาหารที่มากเพียงพอนอนหลับให้มากเพียงพอนะครับผมก็ช่วยทำให้สมองคุณเนี่ยนะครับมันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่ให้สมองคุณมันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ออกกำลังกายครับการใช้ Creatine โมโนไฮเดรตครับผมนะครับอยู่ที่ สอง หรือ สาม กรัม หรือถ้าเกิดว่าคุณออกกำลังกายด้วย คือใช้ถึง ห้า กรัมนะครับก็ช่วยทำให้คุณมีสมองที่ดีขึ้นได้แล้ว จากการที่คุณมีอาหารเสริมตัวนี้ติดบ้านเอาไว้นั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ